ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวลลิดาวิษณุวงศ์
大家好，我叫潘磊。
และอาจารย์พานเลย พวกเราเป็นอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ โดยดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ เขียนเนื้อหาดำเนินรายการ และให้เสียงบทสนทนา ส่วนอาจารย์พานเลย เป็นผู้แต่งบทสนทนาและให้เสียงบทสนทนาค่ะ เป็นที่ทราบกันดีในปัจจุบันว่า นักท่องเที่ยวชาวจีนได้มาเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ทั้งชาวไทยและชาวจีนสามารถสื่อสารและเข้าใจกันได้มากขึ้น ภาษาจีนที่ดิฉันและอาจารย์พานจะนำเสนอกับท่านผู้ฟัง คือภาษาจีนชุดการติดต่อสื่อสาร โดยดำเนินรายการในรูปแบบการสนทนา ระหว่างเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆ กับผู้เข้ามาติดต่อใช้บริการ แบ่งเป็นทั้งหมด 10 ตอน ตอนละครึ่งชั่วโมงค่ะ ในชุดนี้จึงอยากขอนำเสนอภาษาจีนที่เกี่ยวกับการใช้งานในสถานที่จริงต่างๆ ที่จำเป็นต้องมีการติดต่อพูดคุย ระหว่างชาวไทยและชาวจีนค่ะ จะเริ่มจากการพูดบทสนทนาทั้งหมดก่อน จากนั้นจะอธิบายแต่ละประโยค แล้วจึงอธิบายคำศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคเป็นคำๆไป นอกจากนี้หากมีประโยคในบทสนทนาประโยคใด มีหลักไวยากรณ์สำคัญก็จะยกประโยคนั้นมาอธิบายเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เอง อีกทั้งสรุปคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทสนทนา แล้วให้ทำแบบฝึกหัดแปลประโยคจากภาษาไทยเป็นภาษาจีนค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปที่สถานีตำรวจ โดยเนื้อหาบทสนทนาเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวชาวจีน ได้ลืมกระเป๋าสะพายที่มีทรัพย์สินมีค่า และพาสปอร์ตไว้บนรถแท็กซี่ หลังจากทราบว่าของหาย จึงเดินทางเข้ามาแจ้งความที่สถานีตำรวจค่ะ ตำรวจได้รับเรื่องไว้ และมีการซักถามรายละเอียด พร้อมให้ความช่วยเหลือ จนสามารถติดตามพบกระเป๋าดังกล่าว เนื่องจากแท็กซี่ติดต่อนำมาคืนให้ค่ะ ต่อไปจะเป็นบทสนทนาระหว่างนักท่องเที่ยวชาวจีนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยจะยังไม่แปลความหมายก่อน
你好，请问这是警察局吗？
是的，先生，有什么可以帮助您的吗？
我的包丢了，里面有很多重要的东西。
是什么时候丢的？您能说一下具体的情况吗？
是这样的，刚才我们从酒店打车去大皇宫，后来买门票的时候才发现包不见了，我想是落在出租车上了。
您的包里都有些什么东西呢？
有护照、钱包、几张银行卡和一些重要的个人证件。
那您记得出租车的车牌号吗？
车牌号我记不得了，只记得出租车是黄绿色的。
别着急，我们现在去您住的酒店查看一下监控，就能知道出租车的车牌号了。
就在这时，刚好有一位出租车司机前往警察局归还拾到的包。
这位先生，刚才有一位出租车司机来报案，说捡到乘客遗忘在座位上的一个包。您能说出包的颜色和护照号码吗？
我的包是棕色的，护照号码是113523568。
没错，和包里的护照号一样，这个包就是您丢失的。
太感谢您了，警察先生。
不客气，但是您更应该感谢这位善良的出租车司机才对。
没错，真是多亏了这位善良的司机啊。
ลำดับต่อไปจะพูดบทสนทนาทีละประโยคพร้อมแปลคำศัพท์ รวมถึงนำคำศัพท์ที่น่าสนใจในแต่ละประโยค มาอธิบายเพื่อให้ผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคอื่นๆได้ค่ะ
你好，请问这是警察局吗？
แปลว่าสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าที่นี่คือสถานีตำรวจใช่ไหมครับ โดยคำว่า
请问，请问，
แปลว่าขอถามหน่อย และ
警察局，警察局。
แปลว่าสถานีตำรวจค่ะ ประโยคต่อไป
是的，先生，有什么可以帮助您的吗？
ใช่แล้วครับ คุณผู้ชาย มีอะไรที่ผมพอจะช่วยคุณได้ไหมครับ
先生，先生，
คุณผู้ชาย
可以，可以。
เป็นคำกริยาช่วย แปลว่าได้หรือสามารถ ส่วนคำว่า
帮助，帮助。
แปลว่าช่วยเหลือค่ะ ประโยคต่อไป
我的包丢了，里面有很多重要的东西。
กระเป๋าผมหายครับ ซึ่งในนั้นมีของสำคัญมากมาย
สถานีวิทยุศึกษา
包，包，
คือกระเป๋า
丢，丢，
เป็นคำกริยา แปลว่าหาย
里面，里面。
เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ แปลว่าข้างใน
重要，重要。
เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าสำคัญ และสุดท้ายคำว่า
东西，东西。
แปลว่าสิ่งของค่ะ ประโยคต่อไป
是什么时候丢的？您能说一下具体的情况吗？
เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ คุณสามารถบอกรายละเอียดเหตุการณ์ที่ชัดเจนหน่อยได้ไหมครับ
什么时候？什么时候？
แปลว่าเมื่อไหร่
能，能。
เป็นคำกริยาช่วย แปลว่าสามารถ
具体，具体。
แปลว่าที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม และ
情况，情况。
แปลว่าเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ค่ะ ประโยคต่อไป
是这样的，刚才我们从酒店打车去大皇宫。
คืออย่างนี้ครับ เมื่อสักครู่พวกเราเรียกรถจากโรงแรมไปพระบรมมหาราชวัง
后来买门票的时候才发现包不见了，我想是落在出租车上了。
หลังจากนั้นตอนกำลังจะซื้อบัตรผ่านประตูจึงพบว่ากระเป๋าไม่อยู่แล้ว ผมคิดว่าอาจจะลืมไว้บนรถแท็กซี่ครับ
这样，这样。
แปลว่าอย่างนี้
酒店，酒店。
แปลว่าโรงแรม
大皇宫，大皇宫。
แปลว่าพระบรมมหาราชวัง
后来，后来。
แปลว่าหลังจากนั้น
门票，门票。
แปลว่าบัตรผ่านประตู
发现，发现。
เป็นคำกริยา แปลว่าพบว่า และ
出租车，出租车。
เป็นคำนาม แปลว่ารถแท็กซี่ค่ะ ประโยคต่อไป
您的包里都有些什么东西呢？
ในกระเป๋าของคุณมีอะไรบ้างครับ
包，包。
แปลว่ากระเป๋า เมื่อรวมกับคำว่า
里，里。
ที่แปลว่าด้านใน รวมกันเป็น
包里，包里。
แปลว่าด้านในกระเป๋า
什么，什么。
แปลว่าอะไร
东西，东西。
แปลว่าสิ่งของ ประโยคต่อไป
有护照、钱包、几张银行卡和一些重要的个人证件。
มีพาสปอร์ต กระเป๋าสตางค์ บัตรธนาคารอีกหลายใบ และหลักฐานแสดงตนส่วนบุคคลจำนวนหนึ่งครับ
护照，护照。
แปลว่าพาสปอร์ต
钱包，钱包。
แปลว่ากระเป๋าสตางค์
银行卡，银行卡。
แปลว่าบัตรธนาคาร ซึ่งไม่ได้เจาะจงว่าเป็นบัตรชนิดใด ถ้าเป็นบัตร ATM ชาวจีนจะเรียกทับศัพท์ไปเลยว่า
ATM 卡，ATM 卡。
ส่วนบัตรเดบิต ภาษาจีนอ่านว่า
储蓄卡，储蓄卡。
และบัตรเครดิตอ่านว่า
信用卡，信用卡。
คำว่า
证件，证件。
แปลว่าเอกสารหลักฐานค่ะ ประโยคต่อไป
那您记得出租车的车牌号吗？
อย่างนั้นคุณจำหมายเลขทะเบียนรถแท็กซี่ได้ไหมครับ
记，记。
เป็นคำกริยา แปลว่าจำ ใช้ในโครงสร้าง
记得，
จำได้
记不得。
จำไม่ได้
车牌，车牌。
แปลว่าทะเบียนรถ
号码，号码。
แปลว่าหมายเลขค่ะ ประโยคต่อไป
车牌号我记不得了，只记得出租车是黄绿色的。
สถานีวิทยุศึกษา
เลขทะเบียนรถผมจำไม่ได้แล้ว จำได้แต่ว่าเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองครับ
纸，纸。
เป็นคำกริยาวิเศษ แปลว่า เพียงแค่ เพียงแต่
黄，黄。
แปลว่า เหลือง ถ้าจะใช้บอกว่าสีเหลืองให้พูดว่า
黄色，黄色。
ส่วนคำว่า
绿，绿。
แปลว่าเขียวค่ะ ถ้าจะใช้บอกว่าสีเขียวให้พูดว่า
绿色，绿色。
ประโยคต่อไป
别着急，我们现在去您住的酒店查看一下监控，就能知道出租车的车牌号了。
ไม่ต้องร้อนใจไป ตอนนี้พวกเราไปโรงแรมที่คุณพักอยู่ ขอดูกล้องวงจรปิด ก็จะทราบหมายเลขทะเบียนรถแท็กซี่
着急，着急。
แปลว่าร้อนใจ ร้อนรน
现在，现在。
เป็นคำนามบอกเวลา แปลว่าตอนนี้ ปัจจุบันนี้
住，住。
เป็นคำกริยาแปลว่าพักอาศัย
查，查。
เป็นคำกริยาแปลว่าตรวจสอบ
监控，监控。
แปลว่ากล้องควบคุมหรือกล้องวงจรปิด และ
车牌号，车牌号。
แปลว่าหมายเลขทะเบียนรถค่ะ ประโยคต่อไป
就在这时，刚好有一位出租车司机前往警察局归还拾到的包。
ในขณะนี้พอดีมีผู้ขับรถแท็กซี่ท่านหนึ่งมาที่สถานีตำรวจนำกระเป๋าที่เก็บได้มาส่ง
刚好，刚好。
เป็นคำกริยาวิเศษบอกเวลาว่าพอดิบพอดี
司机，司机。
แปลว่าพนักงานขับรถ
归还，归还。
เป็นคำกริยาที่ใช้คู่กัน แปลว่านำส่งคืน
十，十。
แปลว่าเก็บได้ ส่วนใหญ่จะใช้คู่กับคำบุพบท เต้า รวมเป็น
拾到，拾到。
แปลว่าที่เก็บได้ ประโยคต่อไป
这位先生，刚才有一位出租车司机来报案说，捡到乘客遗忘在座位上的一个包。
คุณครับ เมื่อสักครู่มีคนขับรถแท็กซี่ท่านหนึ่งมาแจ้งส่งคืนกระเป๋าหนึ่งใบที่ผู้โดยสารลืมไว้บนรถครับ
您能说出包的颜色和护照号码吗？
คุณสามารถบอกสีของกระเป๋ากับหมายเลขพาสปอร์ตได้ไหมครับ
位，位。
เป็นคำลักษณะนาม แปลว่าท่าน
报案，报案。
แปลว่าแจ้งความ แจ้งคดี
乘客，乘客。
แปลว่าผู้โดยสาร
座位，座位。
ที่นั่ง ส่วนคำว่า
颜色，颜色。
แปลว่าสี โดยสามารถใช้คำว่าเสื้อไปรวมกับคำคุณศัพท์ที่บอกสีอื่นๆ ก็จะแปลว่าสีอะไรนั่นเอง และสุดท้าย
护照号码，护照号码。
แปลว่าหมายเลขพาสปอร์ต ประโยคต่อไปค่ะ
我的包是棕色的，护照号码是113523568。
กระเป๋าของผมสีน้ำตาลครับ และหมายเลขพาสปอร์ตคือ E13523568 ครับ คำศัพท์คำว่า
棕色，棕色。
แปลว่าสีน้ำตาลค่ะ ใช้ในโครงสร้าง
是的。
是的。
เพื่อใช้เน้นภาคแสดงที่อยู่ตรงกลาง ที่นี้ใช้ในการเน้นว่ากระเป๋าใบนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ประโยคต่อไป
没错，和包里的护照号一样，这个包就是您丢失的。
สถานีวิทยุศึกษา
ถูกต้องแล้วเหมือนกับเลขพาสปอร์ตที่อยู่ในกระเป๋า กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่คุณทำหาย
错，错。
เป็นคำคุณศัพท์แปลว่าผิด
没错，没错。
แปลว่าไม่ผิดหรือถูกต้องแล้ว
一样，一样。
แปลว่าเหมือนกัน เหมือนกับ และ
丢失，丢失。
แปลว่าทำสูญหายค่ะ ประโยคต่อไป
太感谢您了，警察先生。
ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณตำรวจ
感谢，感谢。
แปลว่า รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมาก ในที่นี้ใช้ในโครงสร้าง
太了，太了。
แปลว่า จังเลย หรือมากๆเลยค่ะ ส่วนคำว่า
警察先生，警察先生。
แปลว่าคุณตำรวจ ใช้เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ประโยคต่อไป
不客气，但是您更应该感谢这位善良的出租车司机才对。
ไม่ต้องเกรงใจครับ แต่ว่าที่จริงคุณควรต้องขอบคุณคนขับรถแท็กซี่คนนี้มากกว่าครับ
不客气，不客气。
แปลว่าไม่ต้องเกรงใจ
应该，应该。
เป็นคำกริยาวิเศษ แปลว่าควรจะ
善良，善良。
แปลว่า จิตใจดี น้ำใจงาม
对，对。
ถูกต้อง ตรงกันข้ามกับคำว่า
错，错。
ซึ่งแปลว่าผิดค่ะ ประโยคต่อไป
没错，真是多亏了这位善良的司机啊。
ถูกต้องแล้วครับ ต้องขอบคุณคนขับแท็กซี่น้ำใจงามท่านนี้จริงๆ
没，没。
แปลว่า ไม่ ใช้ในการปฏิเสธการมีอยู่ หรือสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้น ในกรณีใช้คู่กับ
错，错。
ที่แปลว่าผิด จะกลายเป็นคำว่า
没错，没错。
แปลตรงตัวว่าไม่ผิด หรือแปลว่าถูกต้องแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไป
真，真。
แปลว่า จริง จริงๆ
多亏，多亏。
แปลว่าโชคดีที่ หรือว่าต้องขอบคุณให้กับอะไร จากบทสนทนามีโครงสร้างที่น่าสนใจ ซึ่งจะขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ
记得，记得，记不得，记不得。
เป็นการใช้คำกริยาตามด้วยบทเสริมกริยาหรือที่เรียกว่า
补语，补语。
เพื่อบอกว่าสามารถทำกริยานั้นได้หรือไม่ อย่างไร ยกตัวอย่างบทสนทนาคือจำได้เราจะพูดว่า
记得，记得。
และจำไม่ได้เราจะพูดว่า
记不得，记不得。
ซึ่งเราจะใช้คำว่าปู้ใส่ขั้นกลางในการปฏิเสธ ซึ่งบทเสริมกริยาแสดงผลนี้ก็จะเป็นคำพิเศษของกริยาแต่ละตัวที่เราต้องอาศัยการจำ ยกตัวอย่างเช่น
看见，看见。
แปลว่ามองเห็น
看不见，看不见。
แปลว่า มองไม่เห็น
吃饱，吃饱。
แปลว่า กินอิ่ม
吃不饱，吃不饱。
แปลว่า กินไม่อิ่ม 2
太了，太了。
เป็นโครงสร้างที่ใช้เมื่อต้องการสื่อความหมายว่า อย่างมาก มากจังเลย คำหรือวลีที่นำมาใส่ตรงกลาง ส่วนใหญ่เป็นคำคุณศัพท์ หรือกริยาวลี ยกตัวอย่างเช่น
太忙了，太忙了。
แปลว่า ยุ่งเกินไป
太好了，太好了。
แปลว่า ดีจังเลย การแปลให้ดูคำที่นำมาใส่ตรงกลางว่าเป็นคำที่มีความหมายเชิงบวก หรือเชิงลบ การแปลก็จะแปลให้สอดคล้องกับคำนั้นๆ 3
是的，是的。
ประโยคโครงสร้าง
是的，是的。
ใช้เพื่อเน้นภาคแสดงที่อยู่ตรงกลาง ยกตัวอย่างเช่น
他是昨天来的。他是昨天来的。
ผู้ชายคนนั้นมาเมื่อวาน โดยประโยคนี้ต้องการเน้นว่า
昨天来，昨天来。
เขาผู้ชายคนนั้นน่ะมาเมื่อวาน และตัวอย่างจากบทเรียนจากประโยคโครงสร้างนี้คือ
我的包是棕色的。我的包是棕色的。
โดยต้องการเน้นคำว่า
棕色，棕色。
เพื่อบอกว่ากระเป๋าของฉันเป็นสีน้ำตาล ต้องการเน้นคำว่าสีน้ำตาลค่ะ ต่อไปมาทบทวนคำศัพท์ที่น่าสนใจ ดังนี้นะคะ ตำรวจ
警察，警察。
สถานีตำรวจ
警察局，警察局。
นักท่องเที่ยว
游客，游客。
กระเป๋า
包，包。
รถแท็กซี่
出租车，出租车。
หาย ทำหาย
丢，丢。
พาสปอร์ต
护照，护照。
กระเป๋าสตางค์
钱包，钱包。
บัตรธนาคาร
银行卡，银行卡。
โรงแรม
酒店，酒店。
ทะเบียนรถ
车牌，车牌。
หมายเลข
号码，号码。
คนขับรถ
司机，司机。
คืน
还，还。
ใจดี จิตใจงาม
善良，善良。
รู้สึกขอบคุณ
感谢，感谢。
บัตรเครดิต
信用卡，信用卡。
คุณผู้ชาย
先生，先生。
สี
颜色，颜色。
เอกสารหลักฐาน
证件，证件。
ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด แปลประโยคภาษาไทยเป็นภาษาจีน ลองมาทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้กันดูนะคะ ข้อ 1 ในกระเป๋าของคุณมีอะไรบ้าง
您的包里都有些什么东西呢？您的包里都有些什么东西呢？
2. เลขทะเบียนผมจำไม่ได้แล้ว จำได้แค่ว่าเป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
车牌号我记不得了，只记得出租车是黄绿色的。车牌号我记不得了，只记得出租车是黄绿色的。
3. ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณตำรวจ
太感谢您了，警察先生。
太感谢您了，警察先生。
4. กระเป๋าของผมเป็นสีน้ำตาลครับ และหมายเลขพาสปอร์ตคือ E13523568
สถานีวิทยุศึกษา
我的包是棕色的，护照号码是113523568。我的包是棕色的，护照号码是113523568。
5. ไม่ต้องร้อนใจไป ตอนนี้พวกเราไปที่โรงแรมที่คุณพักอยู่ ขอดูกล้องวงจรปิด
别着急，我们现在去您住的酒店查看一下监控。别着急，我们现在去您住的酒店查看一下监控。
ต่อไปเราลองมาฟังบทสนทนาทบทวนกันอีกรอบนะคะ
你好，请问这是警察局吗？
是的，先生，有什么可以帮助您的吗？
我的包丢了，里面有很多重要的东西。
是什么时候丢的？您能说一下具体的情况吗？
是这样的，刚才我们从酒店打车去大皇宫，后来买门票的时候才发现包不见了，我想是落在出租车上了。
您的包里都有些什么东西呢？
有护照、钱包、几张银行卡和一些重要的个人证件。
那您记得出租车的车牌号吗？
车牌号我记不得了，只记得出租车是黄绿色的。
别着急，我们现在去您住的酒店查看一下监控，就能知道出租车的车牌号了。
就在这时，刚好有一位出租车司机前往警察局归还拾到的包。
这位先生，刚才有一位出租车司机来报案，说捡到乘客遗忘在座位上的一个包。您能说出包的颜色和护照号码吗？
我的包是棕色的，护照号码是113523568。
没错，和包里的护照号一样，这个包就是您丢失的。
太感谢您了，警察先生。
不客气，但是你更应该感谢这位善良的出租车司机才对。
没错，真是多亏了这位善良的司机呀。
วันนี้เราทั้งสองขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 再见。
各位听众，再见。